สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดโหมดห้ามรบกวนใน IG นะครับ เวลาที่เราเปิดนะครับ ก็จะขึ้นโหมดแบบนี้นะครับ ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถรบกวนเราได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกก็เข้าใน IG ของเราได้เลยนะครับ แล้วเรามากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างของเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดตรงที่ขีด 3 ขีดมุมขวาบนนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูตรงคำว่าการแจ้งเตือนตรงนี้ครับ นี่นะครับ การแจ้งเตือนตรงรูปกระดิ่งนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเรามาดูอันที่ 2 นี่ครับ โหมดห้ามรบกวนนี่นะครับ เห็นไหมครับ โหมดห้ามรบกวนนะครับ อันที่ 2 นี่นะครับ โหมดห้ามรบกวนนะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าในหน้านี้นะครับ ให้เรากดสวิตช์เปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเวลานะครับ ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็สิ้นสุดตอนไหนนะครับ แล้วก็สามารถเลือกวันได้ด้วยนะครับ สามารถมากดเลือกให้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับ คนอื่นนะครับก็จะไม่แจ้งเตือนเรานะครับ เวลาที่มีคนทักมาหรือมีแจ้งเตือนอะไรๆมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในโหมดห้ามรบกวนแล้วนะครับ ก็ใครที่ต้องการเปิดโหมดนี้นะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวชั่วคราวนะครับ ก็สามารถมาตั้งค่าได้ตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ